ถ้าคุณยังไม่ฟื้นจากความดราม่าของเรือนรักป่าไผ่ขอแสดงความเสียใจนะครับ เพราะภาคต่อกำลังจะกลับมาทำร้ายจิตใจคุณอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้มีแค่รักซึ้งน้ำตาซึม มันมีทั้งดาบเพลงและปีศาจจิ้งจอก ใช่แล้วทุกคน ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ทาง ไอ คิว ไอ วาย เตรียมตัวให้พร้อมกับภาคต่อที่หลายคนรอคอยเล่ห์รักเพลงดาบหรือชื่อจีนสุดเท่เทียนตี้เจียนซินที่ขนเอาความเข้มของรักข้ามเผ่าพันธุ์มาผสมกับความขมของดาบและโชคชะตา ใครที่ชอบแนวรักอมตะปวดใจในร่างเทพยุทธเรื่องนี้คือของคุณ พระเอกของเราเฉิงอี้คนเดิมจากเรือนรักป่าไผ่กลับมาในบทหวังเฉวียนฟู่กุ้ย ลูกชายของหวังเฉวียนหงเย่กับตงฟางไหวจูคู่โหดคู่หวานจากภาคก่อนนั่นแหละ แต่ชีวิตของลูกชายคนนี้บอกเลยว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกท้อครับ ตั้งแต่เด็กเขาถูกฝึกหนักราวกับเป็นเครื่องจักรไม่ได้เลือกแม้กระทั่งวิถีชีวิตของตัวเอง เหมือนพ่อแม่บอกว่าเจ้าต้องแข็งแกร่ง แต่ดันลืมบอกว่าเจ้าจะมีความสุขยังไง จนวันหนึ่งฟู่กุ้ยไปเจอกับสาวปีศาจแมงมุมสุดสวย ชื่อชิงถง แม้ชื่อดูนุ่มแต่เธอนี่มาพร้อมภารกิจสายลับเต็มตัวนะฮะ นางถูกส่งมาเพื่อสืบความลับของตระกูลหวังเฉวียน แต่ดันถูกเจ้านายตาตีคนนี้ช่วยชีวิตซะงั้น แล้วไงต่อครับ แน่นอนสิครับ สูตรคลาสสิกของรักต้องห้าม จากศัตรูเริ่มกลายเป็นเพื่อน จากเพื่อนกลายเป็นคนที่คิดถึงตอนกลางคืน ความสัมพันธ์ที่เริ่มจากหน้าที่กลับกลายเป็นความผูกพันที่ไม่มีใครห้ามได้ แต่โลกของยุทธภพน่ะไม่ได้ใจดีขนาดนั้นหรอกครับ เพราะเมื่อปีศาจกับมนุษย์เริ่มมีใจให้กันดาบก็เริ่มร้องไห้ก่อนเสมอ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่แนวโรแมนติกหอมกรุ่นนะครับ แต่มันคือฟอร์มยักษ์ยุทธภพผสมแฟนตาซีที่ภาพสวย จนอยาก screenshot ทุกเฟรม ฉากต่อสู้แน่นตัวละครมีมิติเพลงประกอบหล่อจนอยากให้ขึ้น Spotify เบื้องหลังนี่ไม่ใช่ทีม no name นะครับ เพราะได้ผู้กำกับดูลิน คนเดียวกับภาคเรือนรักป่าไผ่และจันทราสีชาติ บวกกับทีมเขียนบทตัวท็อปอย่างเจียนแอนเมียวเวนจิงและเวไซซึ่งพวกเขาคือทีมที่เคยทำให้เราน้ำตาไหลในเจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนา แปลว่าภาคนี้ความปวดใจน่ะมาครบแน่นอน ส่วน part รักบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เฉิงอี้กับหลี่อี้ถงเคมีระเบิดแบบรักในเงามืดแต่ใจสว่างกว่าแสงจันทร์ดูแล้วอยากจะตะโกนว่าพวกเจ้าหยุดหล่อหยุดสวยกันก่อน คือทั้งคู่เล่นด้วยสายตาอย่างเดียว ก็ทำคนดูเจ็บได้แล้วอะและนี่แหละคือเสน่ห์ของจักรวาล Fox Spirit Matchmaker ทุกภาคมันจะเล่าความรักที่มีเส้นบางๆ คั่นระหว่างเผ่าพันธุ์และชะตากรรม แต่สิ่งที่ทุกคนหนีไม่พ้นเลยก็คือคำว่าความรักที่ต้องแลกไม่ว่าจะแลกด้วยเวลาความทรงจำหรือแม้แต่ชีวิตตัวเอง ดังนั้นถ้าคุณชอบความรักที่สวยงามแต่เจ็บปวด ถ้าคุณชอบพระเอกที่นิ่งแต่มีแววตาเหมือนกำลังต่อสู้กับโชคชะตาในใจตัวเอง หรือถ้าคุณแค่ชอบดูเฉิงอี้ในชุดดาบพร้อมสายลมพัดผ่านเส้นผม เล่ห์รักเพลงดาบคือคำตอบของคุณเตรียมตัวไว้ให้ดี ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ทาง ไอ คิว ไอ วาย ไอ ยุทธภพจะกลับมาร้อนอีกครั้ง เพราะความรักไม่เคยเย็นลงเลย นี่คือรายการดูดราม่าให้สุดแล้วอย่าลืมถือทิชชู่ไว้ข้างตัวนะครับ เพราะภาคนี้น้ำตาไม่ฟรี